ตรงนี้ด้านในพระธาตุสี่ครูบานะครับ มีส่วน ช่องแรงของพระธาตุ ก็จะมี พระสุธรรม ยานติระฮะครูบาอินทจักรนะ ส่วนพระครูบาที่สอง ก็จะเป็นครูบาพ่อเป่งโพธิโก สาธุสาธุสาธุครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระเชียงแสนนะ ท่านครูบาสี่องค์พ่อลูกนะ นี่ครับ โอเค กิจกรรมฝาผนังนะ ครับ ตรงนี้จะเป็นพระสุพรหมยานเถระ ครูบาพรหมจักร ครูบาศรีวิชัย มีของรับโชครับพรกันนะฮะ